คู่เลขแต่ละคู่เลขอะค่ะที่เป็นเลขดีเนี่ยมันจะมีนัยยะความหมายที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าในความต้องการของเราที่จะเปลี่ยนเบอร์เนี่ยเราต้องการเบอร์ที่มีคู่เลขหรือว่ามีความหมายที่มันมีแนวโน้มออกมาในลักษณะรูปแบบไหน เราถึงค่อยไปหาเบอร์ที่มีแนวโน้มความหมายรูปแบบที่มันมีลักษณะที่ตอบโจทย์ตรงใจหรือว่าตรงประเด็นเรามาใช้ เหมือนอย่างที่อธิบายให้ฟังในไลฟ์ก่อนๆเกี่ยวกับยาค่ะ ว่ายาพารามันก็แก้ปวดหัว ยาธาตุก็แก้ปวดท้อง พวกเบอร์มงคลเหมือนกัน ก็เป็นเบอร์เหมือนกัน เป็นเบอร์มงคลเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลหรือว่าแต่ละสายงานอาชีพนึกออกไหมคะ อย่างปวดหัวก็ต้องไปกินพารา ปวดท้องก็ต้องไปกินยาธาตุ เบอร์มงคลเหมือนกัน เบอร์หนึ่งอาจจะเป็นเบอร์ตำรวจก็ต้องไปให้ตำรวจใช้ เบอร์หนึ่งอาจจะเป็นเบอร์นักเรียนก็อาจจะไปให้นักเรียนใช้ ไม่ใช่ว่าเอาเบอร์ตำรวจไปให้นักว่ายน้ำใช้ แล้วเอาเบอร์นักเรียนไปให้คุณหมอใช้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ พลิกล็อกหักเหหักมุมหรือว่าใช้แล้วมันก็ไม่รู้สึกว่าดี หรือว่าใช้ไปใช้มา ทำไมเบอร์มงคลใช้แล้วไม่ดีเลย ไม่รู้สึกว่ามันจะอะไรเลยทำไมใช้แล้วกลายเป็นผลเสีย คุณต้องวิเคราะห์ทั้งหมด 8 ตำแหน่งที่อยู่ในเบอร์ด้วยนะคะ ว่ามันเหมาะสมตอบโจทย์กับคุณไหม ซึ่งอาจารย์เจอมาเยอะมากที่ตกม้าตายในเรื่องนี้ ย้ำว่าตกม้าตายในเรื่องเบอร์มงคลเจอมาเยอะมาก เพราะบางคนเนี่ยใช้เบอร์ดีจริงๆค่ะ เบอร์ทั้งเบอร์นี้เรียงออกมาเป็นเบอร์มงคลดีจริง แต่พอมาดูความคาดหวังซักไซรายละเอียดส่วนตัวหรือว่าสอบถามรายละเอียดส่วนตัวแล้วเนี่ย มันไม่ได้ตรงประเด็นกับความหมายเบอร์ที่ใช้เลยนึกออกไหม อย่างเช่นเพื่อนอาจารย์เนี่ยคุณสันเนี่ยไม่รู้ว่าคุณสันดูอยู่หรือเปล่านะ คุณสันเนี่ยเป็นทนายความนะคะอยู่ที่ ชลบุรีนะคะไม่รู้ว่าคุณสันแอบฟังอยู่หรือเปล่านะ วันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเอามาออกอากาศนะคะ คุณสันเป็นทนายความต้องมีเส้นสายต้องมีความมั่นใจในการที่จะฟ้ายหรือว่าว่าความหรือว่าว่าคดีความต่างๆ ปรากฏว่าคุณสันใช้ 925 นะคะ เป็นเลขติดติดเป็นเลข อ่อนไหว เป็นเลขไม่ค่อยมั่นใจ เป็นเลขหวั่นในอกเงี้ยค่ะ หรือแบบเป็นเลขศิลปินจ๋ามากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการเป็นทนายกับศิลปินมันจะคนละอารมณ์กันนึกออกไหมคะ อาจารย์ก็เลยแนะนำตัวเลขใหม่ให้คุณสัน เป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะ หรือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างจะมี mindset ที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่นเหมาะสมตอบโจทย์กับอาชีพทนายนะคะ ทุกวันนี้ก็ feedback กลับมาว่าดีค่ะ <laughs> ชีวิตดีขึ้นเยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าตัวเลขดีจริง แต่ว่าเราต้องวิเคราะห์ให้มันเหมาะสมตอบโจทย์กันในรายละเอียดชีวิตหรือว่าสายงานอาชีพของเราด้วยนะคะ ต่อให้เป็นเลขดีแต่เราใช้ไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงประเด็นมันก็เป๋ได้